ปลา
บู
หมด
ปลาทูปลาปูปลาบูปลาบูปนบนบนปลาบูบน คำที่หนึ่ง กะละมัง กะละมังกะละมัง
จาละวัน
กะละมัง
ชาละวัน
กะละมัง กะละมัง กะละมัง
กะละมัง
กะละมัง คำที่สอง เจ็บหัวใจ
เจ็บหัวใจ
ตำปูปลาร้า ตำปูปลาร้า ตำปูปลาร้า
ตำปูปลาร้า
คำที่สี่ วิสาขบูชา
ฮะ
วิสาขบูชา
วิชา
ข บูชา
วิชากับบูชา
วิสาขบูชา วิสาขบูชา วิสาขบูชา
วิสาขบูชา
เทเลทับบี้
เทเลทับบี้